ทุกคันที่พูดถึงตรงนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง100เดียวเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์อุ้มศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้ค่ะใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ มาหารถคุณภาพดีเอาไปใช้งานกันค่ะ กับที่นี่เลยนะคะ เต็นท์รถศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ของเราค่ะ จังหวัดยโสธรค่ะ ทางเต็นท์ของเรานะคะ มีรถให้เลือกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระบะหรือว่าจะเป็นเก๋งนะคะ แถมด้วยค่ะ ใช้เงินออกรถทุกคันนะคะ ทุกคันวันนี้ใช้เงินออกรถเพียง100เดียวเท่านั้นค่ะ ย้ำเลยนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง100เดียวเท่านั้นค่ะอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เรามาเริ่มคันแรกกันนี้เลยนะคะ กับนี่เลยค่ะ คันนี้นะคะ Mitsubishi a t r a ค่ะ คันนี้จะเป็นรุ่นปี 2015 นะคะ กับราคาเพียง 259,000 เท่านั้นค่ะ ผ่อนสบายๆนะคะ เพียงเดือนละ 4,000 นิดๆเท่านั้นค่ะ ถ้าใครชอบคันนี้นะคะ ผ่อนสบายๆ แนะนำคันนี้เลยค่ะ และรุ่นต่อไปค่ะ มาพบกับคันนี้เลยค่ะ รถ Eco Car ประหยัดน้ำมันนะคะ กับรุ่นนี้ค่ะ Nissan Almera Sportech นะคะ 1.2 ปี 2019 ค่ะ คันนี้เป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ เป็นรุ่น Sportech โดยเฉพาะนะคะ กับราคาเพียง 349,000 เท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะบอกได้เลยว่าพิเศษยังไง พิเศษด้วยเพราะว่ามีดอกเบี้ย 0% ให้นาน 1 ปีเลยค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 4,000 นิดๆเท่านั้นค่ะ อย่าลืมค่ะ ย้ำด้วยใช้เงินออกรถเพียง100เดียวเท่านั้นนะคะอ่ะคันต่อไปกันเลยค่ะ กับรุ่นนี้สาวก Honda ค่ะ กับ Honda Jazz 1.5 นะคะ ปี 2013 ค่ะ ราคา 389,000 เท่านั้นค่ะ ผ่อนเดือนละ 7,000 นิด ๆ เท่านั้นเองได้คันนี้ไปชุดแต่งรอบคันให้แม็กเรียบร้อยค่ะ คันนี้ มาคันนี้ค่ะ สีสันจี๊ดจ๊าดสวยงามโดดเด่นค่ะ กับ Mazda 2 Sky Active ปี 2017 ค่ะ คันนี้ ราคาเนี่ยบอกได้เลยว่าหั่นครึ่งค่ะ กับคันนี้ราคาเพียง 399,000 เท่านั้นค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 5,000 นิด ๆ เท่านั้นเองนะคะ คันนี้สวยงามแบบนี้ใช้เงินออกรถเพียง100เดียวเท่านั้นค่ะ และคันนี้ค่ะมาพร้อมกับเก๋งเกียร์ธรรมดานะคะ กับรุ่นนี้เลยค่ะ Mitsubishi Mirage นะคะ คันนี้เป็นปี 2013 ค่ะ และถ้าใครอยากได้เก๋งเกียร์ธรรมดานะคะ แนะนำคันนี้เลยค่ะ แถมราคาเพียง 189,000 เท่านั้นค่ะ ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ 3,000 นิดๆเท่านั้นเองค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ100เดียวเท่านั้นค่ะ และมานี่เลยค่ะ คันนี้สาวกโตโยต้าห้ามพลาดค่ะ กับรุ่นนี้ค่ะ Toyota Yaris ปี 2016 นะคะ คันนี้จะเป็นเครื่อง 1.2J นะ คันนี้ได้แม็กมาเรียบร้อยเลยกับราคาเพียง 349,000 เท่านั้นค่ะ ออกรถ100เดียวเช่นกันค่ะ คันนี้ได้คันนี้ไปโหลดเตี้ยๆใส่แม็กให้เรียบร้อยนะคะ ผ่อนสบายๆค่ะ เริ่มต้นเพียงเดือนละ 4,000 นิดๆเท่านั้นเองนะคะ คันนี้ เอาละค่ะ ถ้าใครสนใจรุ่นไหนนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ทุกคันที่พูดถึงตรงนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง100เดียวเท่านั้นนะคะ สามารถออกได้ทุกสาขาอาชีพเลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อเซลล์อุ้มได้โดยตรงเลยค่ะ ที่เบอร์ 0956581134 นะคะ หรือจะทักเข้าไปที่เพจของเราค่ะ เพจนะคะศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์รถยนต์มือ2ค่ะ ในนั้นนะคะ จะมีแอดมินคอยตอบคำถามลูกค้าทุกท่านเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เซลล์อุ้มขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ